ทุกคนบักพริกข่อย งามแล้วนะคะ เบิ่งค่ะ อันนี้บักพริกอ่าพริกจินดาเด้อค่ะ แต่ว่าอันนี้นะเกิดบ่หลาย อันนี้คืออ่ามะเขือเทศ แต่ว่ามะเขือเทศนะเดี๋ยวจะกล้าไหมค่ะทุกคน ตอนนี้นะบ่ได้เอาดอกไม้นะลงไปปลูกใส่ดินเพราะว่าดินน่ะยังเย็นอยู่นะคะพ่อใหญ่ฝรั่งว่าเดี๋ยวตอนที่อากาศน่ะสิบสี่สิบห้าองศาจั่งค่อยเอาต้นดอกไม้น่ะไปลงดินว่าซั่นค่ะทุกคนนั่นแหละ <laughs> มาค่ะวันนี้เรามาคุยกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะพ้อกับมาดามบ้านนอก Life in Sweden อีกแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้นะเวลาหนึ่งทุ่มห้านาทีนะคะ ค่ะเมื่อนี้ข่อยก็จะมาอัปเดตอาการป่วยของพ่อใหญ่ฝรั่งให้ทุกคนฟังนะคะ แล้วข่อยนำค่ะทุกคน <laughs> อ่าพ่อใหญ่ฝรั่งเมื่อนี้แล้วอาการดีขึ้นนะคะ เข่าก็บวมเนาะลดบวมลงบางแล้วนะคะ เพราะว่าได้ยาอ่าแก้ปวดเข่ามานะคะทุกคนอาจจะเป็นยาแก้ปวดชนิดแรงขึ้นจังซี่นะคะนั่นแหละแล้วที่นี่เราก็กินข้าวได้มื้อนี้ก็กินข้าวสองคาบแล้วนะคะเมื่อวานนี้เรากินข้าวคาบเดียวนะคะอาอาการเรายังบ่ทันได้อ่าดีเท่าที่ควรนะคะข้อยก็เลยบ่อยากที่จะอ่าถ่ายเลาเอาเลามาออกกล้องนะคะทุกคนแล้วที่นี่ข้อยบอกให้เลาฟังว่า เอฟ ซี อวยพรให้เลาน่ะฟ้าวหายไวๆจะได้มาออกคลิปนำข่อย เราก็เลยฝากขอบคุณ เอฟ ซี มาอ่าณที่นี้นะคะว่าเราก็คิดฮอดอยากที่จะมาออกกล้องคือกันแต่ว่าสภาพของเราน่ะอ่าคนป่วยก็บ่อยากออกว่าซั่นค่ะทุกคนนั่นแหละนะคะแล้วก็ฝากขอบคุณอ่ามาณที่นี้ด้วยนะคะ ค่ะแล้วมื้อนี้ข้อยก็ยุ่งเบิดมื้อนั่นล่ะค่ะคือ อ่าทำงานบ้านทุกอย่างคือเก่านั่นล่ะค่ะ แล้วก็อ่าขนฟืนแล้วก็ผ่าฟืนนะคะผ่าฟืนให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะเพราะจะได้เอามาออยไฟก่อนก่อนเฮาสิเอาท่อนใหญ่ๆอ่าใส่นะคะทุกคนนั่นแหละเพราะว่าช่วงนี้พ่อใหญ่ฝรั่งป่วยก็ข้อยก็เฮ็ดอ่าคนเดียวนะคะนั่นแหละอ่าแล้วเอ่อช่วงนี้ก็ก่อไฟนะมื้อละสองสองเทื่อแต่ยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงเพราะว่าอากาศดีนะคะมื้อมื้อเว็นนี่ก็อากาศอ่าสิบองศาเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้นะอ่าตอนที่ข้อยลงไปปิดคอกไก่นะอ่าอยู่ที่ห้าองศานะคะทุกคนก็ถือว่าอ่าอากาศดีมากเลยนะคะ <laughs> ค่ะทุกคนคะคลิปนี้ก็มาทักทายสั้นๆนะคะเอาไว้คุยกันในคลิปต่อไปนะคะทุกคนค่ะก่อนจะจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญบุญรักษาเทวดาคุ้มครองสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย